สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ ว่านทิพยเนตร เป็นว่านที่มีหลายชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่น เช่น ว่านเจ้าน้อยมหาพรหม ว่านดอกดิน ว่านตูบหมูบ ว่านนอนหลับ ว่านมหาประสาน ว่านทิพยเนตรเป็นไม้ล้มลุกที่อยู่ได้หลายปี จัดเป็นพืชในวงเดียวกันกับขิง นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ และมีความเชื่อว่า หากปลูกเลี้ยงไว้ในบ้านก็จะช่วยให้ค้าขายดี มีอำนาจบารมี เป็นที่รักและเมตตาแก่คนทั่วไป ในทางไสยศาสตร์เชื่อว่ามีฤทธิ์ทางเมตตามหานิยม และทางคงกระพันชาตรีค่ะ หัวว่านจะมีลักษณะคล้ายกับหัวแห้วหมูเล็กๆติดกัน เนื้อในหัวสีเหลืองอ่อนๆ ผ่าดูจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว รสชาติขมเล็กน้อยถึงปานกลาง เปลือกหัวเป็นสีน้ำตาล ส่วนของลำต้นที่โผล่เหนือดินมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 25-40 เซนติเมตร ใบมีลักษณะเป็นรูปทรงรี แกมรูปใบหอก ออกเป็นใบเดี่ยวจากหัวใต้ดิน ก้านใบยาว โคนใบสีแดงเรื่อ แผ่นใบเรียบหนา ด้านบนใบมีสีเขียว แต้มด้วยสีเขียวอมเทา ลวดลายสวยงาม หลังใบมีลายสีม่วงสลับเขียว ขอบใบเป็นคลื่นเล็กน้อย ใบจะมีกลิ่นหอมเมื่อขยี้ค่ะ ออกดอกเป็นช่อจากเหง้าใต้ดินก่อนที่จะผลิใบ ลักษณะของดอกมีสีขาวแกมม่วง มีใบประดับสีเขียวอ่อน รูปไข่ เรียวแหลม ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆในช่วงเช้า มักผลิดอกในช่วงปลายฤดูร้อนไปจนถึงต้นฤดูฝน ว่านนี้ปลูกได้ดีในดินร่วนปนทราย ไม่ชอบน้ำท่วมขัง ชอบแดด ก่อนปลูกให้เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะ 3 จบ และควรปลูกในวันพฤหัสบดีข้างขึ้นค่ะ สรรพคุณของว่านทิพยเนตร นอกจากความเป็นมงคลของว่านแล้ว ยังเป็นว่านดีที่ใช้รักษาโรคตาโดยเฉพาะ เช่น ตาต้อ ตาแดง ตาฝ้าฟาง ตาอักเสบ ริดสีดวงตา สามารถรักษาได้หมด โดยเฉพาะเมื่อสัตว์เลี้ยงเป็นโรคตา เช่น สุนัข หมู ไก่ หรือวัวควายเป็นต้น โดยแพทย์แผนไทยจะนำเอาหัวว่านไปล้างน้ำให้สะอาด ปอกเปลือกว่านออก ปิ้งไฟให้เหลือง ทุบหรือบุบพอให้แตก แช่กับน้ำนมคน หรือถ้าหาไม่ได้ให้ใช้เหล้าขาว 40 ดีกรี แช่พอท่วมๆทิ้งไว้ 3 คืน เมื่อครบกำหนดก็ให้คั้นเอาน้ำมาหยอดตา โรคตาที่ว่าก็จะหายโดยฉับพลัน ตามตำราโบราณให้เสกด้วยคาถา อิติปิโสภควา จนถึงภควาติ 3 จบ จะช่วยเพิ่มสรรพคุณให้ดียิ่งขึ้น ชื่อว่านก็เพราะและยังมีสรรพคุณทางยาเกี่ยวกับการรักษาดวงตาด้วย น่าหามาปลูกไว้ติดบ้านนะคะ จบคลิปแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ